อ่ะสวัสดีครับ อยู่กับผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ ก็เช้านี้ เช้าวันที่ 6 ที่ตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่อง เสร็จหมดแล้วล่ะ เสร็จหมดแล้วรอใส่เพลากลาง ใส่เพลากลางกับรอ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องไม่มีเขาเลยให้ถ่ายใหม่ผมก็เลยถ่ายให้เลย บริการถ่ายให้ นะรอใส่เพลากลางอย่างเดียว ก็เดี๋ยวพากลับกล้องดูดีกว่า นี่ ใส่เพลากลางอย่างเดียว ลูกเฟืองก็ใส่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นเฟือง9นะ941หรือเปล่าไม่แน่ใจ เฟืองเร็ว941นะ วิ่งหลังถนนอย่างเดียวนะครับ ก็รอถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ นี่นะฮะ ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ข้างหน้าก็เสร็จหมดแล้ว นะครับ ดูได้เลย ก็ทำมาอยู่3คนนะอันนี้เดี๋ยวบางคนถามว่ามีทีมงานกี่คนก็3คนนะครับ นี่ เห็นไหมทุกอย่างผมใส่ใจรายละเอียดทั้งหมดนะบางเครื่องอะไรผมใส่ให้เรียบร้อย นะฮะ ดูงานได้เลย นะครับ ระบบลมก็จบเจ้าไม่เล่าหรือแน่นอนของผมนะ ระบบลมนี่ผมทำจบๆเลยแล้วก็ มีลูกค้านะโทรมาให้ผมมาแก้นะมาแก้ระบบลมหลายเจ้าแต่ผมไม่ได้รับแก้นะถ้าว่างก็จะรับแก้ให้นะ แต่คืองานผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ ก็จบแล้วไม่มีอะไรแล้วนะฮะ จบแล้ว เดี๋ยวเห็นแกว่าจะทำคันนี้อีกคันหนึ่งนะเดี๋ยวพาเดินดู อีกคันหนึ่งที่เดียวกันนี่แหละที่ ตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องนะ วันนี้เช้าวันที่6รอใส่เพลากลางกระทะเติมน้ำมันเครื่องเดียวกำลังออกไปซื้ออยู่ คันนู้นนะฮะก็จบไปที่6วัน ผมว่าจบวันนี้แหละเพราะมันไม่มีอะไรแล้วรอใส่2รายการนี้ทำกัน3คน6วัน รวมทั้งเรื่องรถเก่าด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมาดูคันนี้เขาว่าจะให้ทำคันที่3เดี๋ยวผมพากลับกล้องดูนะ อ่ะนี่ แกยกแท้งลงไว้รอแล้วเพราะว่าแท้ง ต้องซ่อมบูรณะใหม่นะฮะ บูรณะแท้งใหม่ นี่ก็อันนี้เป็นเจ้าเดก้าตรงรุ่นนะเป็นรถเดก้าเป็นเครื่องคู่ตัวน่าจะเป็น 6HS นะ เป็น 6HS เป็นเกียร์ตารางเหมือนกันเกียร์เสื้อลายเหมือนกัน นะครับ ก็ดูได้เลย นี่นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้หัวมันยังมีไม่สวยผมก็เลย ยังไม่รื้อรถนะ เดี๋ยวผมจะลงไปหาหัวดูให้ก่อนถ้ามีหัวก็เดี๋ยววันอังคารทำต่อเลย ต่ออีกคันหนึ่งเสร็จปุ๊บแล้วก็จะไป ถ้าไม่ไล่ถ้าไม่ลาดกระบังก็ น่าจะไปด่านขุนทดก่อนนะ ไปด่านขุนทดก่อนเพราะว่าต้องทำแถวๆนี้รอทีมงานอีกคนหนึ่งก่อนนะฮะ นี่ ทำก็ต้องลงทำแล้วล่ะทีนี้เนี่ยตรงผมต้องหาหัวก่อนนะฮะ จบแน่นอนจบสวยแล้วเดี๋ยวพาไปดูไอ้คัน12ล้อที่ผมทำนะพอดีวันนี้รถเข้ามาพอดีเลยเดี๋ยวพาไปดู อ้าวมาดูกันต่อนี่ไอ้คัน12ล้อนะที่ผมทำไป พอดีเข้ามาทำบังโคลนหลังนี่ ไง บังโคลนคัน2นี่นะบังโคลนคัน2ก็ไปวิ่งไหนมาเนี่ยต้องถามไปมาว่าคันนี้ไปวิ่งไหนมา
ลำพูนครับ
ไปลำพูนมาเลยใช่ไหมวิ่งเป็นไงดีไหม
อย่างแรงเลยครับ
อย่างแรงใช่ไหมขึ้นเขาเกียร์6เลยป่ะ
ลั่น ขึ้นเขาเกียวหกครับ
ขึ้นเขาเกียร์6นี่ต้องถามคนนั่งไปนี่สบายกว่ารถอื่นเยอะใช่ไหม
ได้ครับ
สบายกว่ารถอื่นเยอะนะคันนี้คัสซีเป็นนิสสันนะ คัสซีเป็นรถนิสสันนะเป็นนิสสันบิ๊กทัม แต่มันจะเก่ากว่าบิ๊กทัมมันเป็นนิสสันคอนดอร์ตัวเล็กนะแล้วเขาใส่หัวบิ๊กทัมมา แล้วผมก็ทำเป็น12ล้อไปแล้ว นี่นะ มาจากลำพูนนะขึ้นเขาเกียร์6นะทีนี้รถไม่ได้ลากพ่วงนะมาทุกแท้งเดียว ตัวนี้เฟือง11นะ ไล่เฟืองท้ายใหม่เป็นเฟือง11เลย ตัวนี้นะ นี่เปลี่ยนเฟืองท้ายไล่ใบสีด้วยหมูเป็นเฟือง11นะ ก็ทำให้จบๆเลย เกียร์ใช้เป็น7 speed เดินหน้า เกียร์ของเจ้าซีรีส์700เลยนะ แล้วทำเวลาได้ต้องถามตอนนั้น รถพวกปกติทั่วไปที่เขาวิ่งที่รถบริษัทเนี้ย ธรรมดาไปนู่นจะใช้เวลากี่ชั่วโมง
12ครับ
ใช้เวลา12ชั่วโมง คันนี้ล่ะพอทำไปแล้ว
ตอนนั่งลงมาใช้เวลา8ครับ
ใช้เวลาแค่8ชั่วโมง นะใช้เวลาแค่8ชั่วโมงนะ ต่างกัน8 9 10 11ต่างกัน4ชั่วโมงนะเนี่ย ไม่ได้เขาบอกไม่ได้เค้นไม่ได้อะไรนะขี่แบบลอยๆเลยวิ่งแข่งกับไอ้นี่ได้เลยอ่ะ รถบัสหนีนี่หนีไม่ออกแล้วกัน นะฮะ เอาว่ายักษ์เขียวต้องเจอบอกเลย คันนี้นะจบไปแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อ เอาพาดูทรงรถกันต่อ จบแน่นอน นี่นะที่ทำไป จบเลยก็ มาทำบังโคลนนี่เลยบังโคลนคานสอง คันนี้เป็นเจ้านิสสันนะคาซีนิสสัน มาจากลำพูนใช้เวลาแค่8 ชั่วโมง ธรรมดาแกใช้รถวิ่งเป็นพวกเดก้าอะไรประมาณ12 ชั่วโมง อันนี้ใช้เวลา8 ชั่วโมงขึ้นเขาเกียร์6สบายนะครับ เกียร์6สบาย เฟืองท้ายเฟือง11เลย จัดหนักเลยเอาเร็วๆไปเลยนะฮะก็ นี่นะตามจากปากคนบอกคนขับ คนนั่งไปด้วยนะ ขี่สบายเยอะ จบสวย ชาวนิสสันแล้วออกมาสวยเลยเหมือนรถใหม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็ไฟไม่ลนตูดด้วยรถนี้ก็ต้นทุนไม่สูงมาก แล้วก็สวยด้วยนะฮะถูกใจวัยรุ่นนะฮะหัวก็นิ่ม วิ่งก็เร็วนะฮะวิ่งก็เร็วก็ฝากไว้นิดนึงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าวันนี้จะกระเด้งไหมคันนู้นนะ เดี๋ยวทำคลิปให้ดูอีกรอบนึง ก็สนใจอยากจะทำรถนะงานไวงานเร็วงานเนียนนะนึกถึงช่างบอยปทุมธานีนะครับ รับบริการให้ถึงที่นะฮะถึงหน้าบ้านท่านแบบนี้นะฮะ ไอ้นี่ก็คันที่2แล้วคันที่3ผมก็บอกไปแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องไปหาหัวก่อน ว่ามันจะได้ไหมนะฮะแล้วก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม